สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 128 แล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัด ซับไม้แดงนะเป็นหลวงเขาบอกเป็นหลวงปู่โตปลูกเสกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูก็หลวงปู่โตกับปู่โตอะเนาะ <laughs> เขาบอกว่าหลวงปู่โตหรือก็หลวงปู่โตนะคะอันนี้เอา200 บาทนะคะ200 บาทนะเหรียญนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นผ้าปิดตานะคะเป็นเนื้อสำริดนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจ ก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ผ้าปิดตานี่เอา300 บาทนะคะ300 บาท300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะ รายการที่3เป็นพระล่วงนะคะ ทรงเกาะนะคะ ประมาณ ถ้าหนูพูดชื่อผิดก็ขออภัยนะคะ ถ้าหนูออกเสียงไม่ถูกนะคะอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคะพระร่วง ทรงเกาะนี้นะคะ300 บาทท่านใดสนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นพระปิดตานะคะ วัดหนังนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะคุณลูกค้า อ้าวเขาบอกว่าอะไรอย่างกอก้นนี้นะคะคุณลูกค้า อุดชันโรงชันโรงหนูก็ไม่คือว่าอะไรนะคะชันโรง ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเขาบอกแบบนี้หนูก็แบบนี้นะ400 บาทนะคะ400 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นพระชินราชนะคะหล่อโบราณนะคะ อันนี้มีตอกโค้ดนะ นี่ค่ะ อันนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆเลยนะถ้านายชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ <coughs> เป็นรายการที่6เนาะ รายการที่6นี่เป็นพระผงนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเหมือนกันอะเนี่ยค่ะ ถ้าใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะรูปอะไร300 บาทนะคะรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะ เขาบอกชลบุรีชลบุรีอันนี้อยู่ตรงไหนของชลบุรีก็ไม่รู้นะคะอาจารย์หลามันเป็นยันนะ <laughs> อันนี้ค่ะ เขาบอกแบบนี้หนูก็แบบนี้เนาะเขาบอกซื้อชลบุรีก็หนูก็ชลบุรีนะเนาะ อันนี้400 บาทนะคะหนูเอา400 บาทนะ ขนาดคุณตายังบอกชลบุรีหนูก็ชลบุรี หรือว่าอยู่ส่วนไหนของชลบุรีแค่นั้นนะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี่นะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระสมเด็จนี้นะคะพระสมเด็จนี่เอา400 บาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระปิดตานะคะ ผงจุ่มรักนะคะ เป็นวัดสะพานสูงนะคะ งงกับตัวหนังสือที่จดเองเหมือนกันจดเองงงเอง350 บาทนะคะ ถ้าไม่จดเดี๋ยวหนูลืมนะคะคุณลูกค้าถามอะไรหนูก็ ไม่ได้เลย <laughs> ตอบไม่ได้เลย <laughs> อันนี้350 บาทนะคะ350 บาท ถ้าไหนคะ เขารู้หนูก็จะบอกนะคะอันไหนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะ อันที่10เป็นพระสังกระจายนะคะผงคุกรักนะ นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะแบบเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เห็นกันชัดไหมคะท่านใดอยากดูรายละเอียดพระขอเพิ่มทางไลน์ได้นะคะอันนี้เอา450 บาทนะคะ450 บาทสนใจโทรปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะพาบ้านๆนะใครสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระนางพญานะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ พระนางพญานี่เอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นพระรีรานะคะเนี่ยค่ะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยจริงๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท ชอบก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะ รายการที่13นะคะรายการที่13นี้เป็นพานรือนะคะ กุลำพูนนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะนี่ค่ะ พาลือนี้หนูเอา พาลือนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระคงนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะ อันนี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นี้เป็น หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะอันนี้เอา400บาทนะ400บาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็น ลูกแร่นะคะเขาบอกลูกแร่หนูก็ลูกแร่ตามนะ นี่ค่ะคุณลูกค้ามันเป็นเครื่องรางอีหวะ อันนี้เอา300บาทนะคะ300บาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะ300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะ รายการที่17นี้เป็นพระบุเงินนะคะ เห็นกันชัดไหม นี่ค่ะสวยๆเลยนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เขาบูเงินหนูก็บูเงินตามแล้วเนาะ ข้อหนูก็ดูไม่เป็น <laughs> อันนี้เอา350บาทนะคะ350บาท ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็น พระปิดตาผงคุกลักนะคะเป็นหลวงพ่อแก้ว ปากทะเลนะคะคุณลูกค้าเขาบอกเป็นหลวงพ่อแก้ว หนูก็ตามนั้นอ่ะเนาะ อันนี้เอา400บาทนะคะ400บาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19นี้นะคะอันนี้เป็นหนังนะคะคุณลูกค้าแต่หนูพูดออกไม่ได้นะ คุณลูกค้าดูเอานะคะ พอมันเรียกมาหนูได้มาแบบนี้นะ เป็นหลวงพ่อเตนะคะวัด อะไรอย่างอะสามงามเหรอ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคุณอุ้ยนี่นะคะคุณลูกค้ามันเป็นหนังนะแต่หนูพูดออกในนี้ไม่ได้นะคะไม่งั้นช่องหนูปลิวนะคะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะอันนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้างงไหมไม่งงเนาะ400 บาทนะ พร้อมกับอันผ้าไหมอะให้เขาเรียกผ้า เนี่ยมันเป็นรูปสิงห์อะ400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็น อันนี้มีดหมอชาตรีนะคะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะวัดท่าซุง35เนาะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ มีดนี้ค่ะ600 บาทนะหนูเอา600 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า อันนี้ที่จับไปเป็นแบบนี้นะ600 บาทนะคะ600 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่128นี้นะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0929045735 ID LINE เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ